ในช่วงจังหวะนี้นะคะที่ทางด้านของนานาชาตินั้นประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียนะคะจะส่งผลต่อการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอย่างไรกันบ้างค่ะไปพูดคุยกันนะคะกับคุณธวัชชัยวงศ์รัตนสิริกุลผู้อำนวยการฝ่ายจัดสรรสินทรัพย์การลงทุนจากบลจ.บางกอกแคปิตอลค่ะสวัสดีค่ะคุณธวัชชัยคะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพนครับผม
ค่ะเราประเมินสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะอย่างไรบ้างคะเพราะว่าการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆนั้นมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะคะ
ใช่ครับเอ่อเรามองว่าช่วงนี้มีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ จากประเด็นเรื่องสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราเคยมองนะครับว่า factor เนี้ยเป็น known unknown นะครับ ก็คือสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ก็ไม่คาดคิดนะครับว่าจะเกิดสงครามในลักษณะที่เรียกว่า full blown war ขึ้นนะครับ คือการบุกคนเอาเอาคนเนี่ยเข้าไปบุกยึดพื้นที่จริงๆนะครับ ทีนี้พอมาถึงปัจจุบันแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องดูสองเรื่องด้วยกันครับคุณแทน เรื่องแรกก็คือความยืดเยื้อของสงครามเนี่ยนะครับว่าจะยืดเยื้อไปถึงขั้นไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ย impact ของ sanction ต่อรัสเซียนะครับว่าจะมี impact เยอะถึงขนาดไหนนะครับ จาก development ในช่วง เจ็ดถึงแปด วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันไปในทิศทางที่เรียกว่าแย่ลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับสำหรับปัจจุบันครับผม
ค่ะถ้าเราประเมินสถานการณ์ว่ามันอาจจะมีความรุนแรงมากกว่านี้มีความเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
เอ่อเป็นไปได้ครับ เพราะว่าจากช่วงต้นๆจากกระแสข่าวที่ออกมานะครับ
อือฮึ
เหมือนกับว่าอเมริกาอาจจะไม่ยุ่งเมื่อวันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่แล้วก็จะเห็นว่าหุ้นเนี่ยอาจจะดีใจสักพักหนึ่งคิดว่าไอ้ที่เราคิดว่ายืดเยื้อเนี่ยอาจจะไม่ยืดเยื้อจริงก็ได้
อืม
อาจจะจบจริงก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าศักยภาพเนี่ยมันห่างกันเยอะอันนี้ฮะเพราะฉะนั้นหุ้นเด้งขึ้นมาแต่ว่า over the weekend เนี่ยเห็นว่ากองกำลังหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยก็เริ่มส่งเสบียงหรือว่าทรัพยากรเข้าไปช่วยยูเครนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นว่าสงครามมีทีท่าว่าจะยืดเยื้อครับผม
ค่ะในกรณีดังกล่าวนี้เนี่ยนะคะมันส่งผลทำให้สินทรัพย์ต่างๆนะคะรวมไปถึงทิศทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศก็ตอบรับในประเด็นดังกล่าวแตกต่างกันไปนะคะเราประเมินอย่างไรบ้างคะหลังจากที่นานาประเทศนั้นมีการประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียนะคะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามอง direct impact นะครับกับเศรษฐกิจเนี่ยเราเชื่อว่ามีน้อยเพราะว่าสัดส่วนของรัสเซีย
ค่ะ
to, to จี ดี พี โลกจริงๆเนี่ยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า indirect impact ต่างหากฮะที่อาจจะมีเยอะตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าโลกเรากำลังเผชิญแรงกดดันในเรื่องของเงินเฟ้อนะครับถ้าราคา commodity ซึ่งเป็นสินทรัพย์หลักของรัสเซียเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะ spill มาที่การตัดสินใจของธนาคารกลางก็ได้ว่าอาจจะต้องมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในในระดับที่สูงขึ้นนะครับหรือว่าผ่านมันอาจจะยาวขึ้นครับผม
อือฮึค่ะแล้วสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะคะที่มันมีความผันผวนอยู่ณปัจจุบันนี้เราแนะนำนักลงทุนในการที่จะจัดสรรพอร์ตยังไงบ้างคะ
ครับเราก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่าควรที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับแล้วก็สินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่น government bond นะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยเราเองนะฮะเราเราเชื่อว่ามีความมั่นคงนะครับแล้วก็เราก็อยู่ค่อนข้างไกลกับสถานการณ์แล้วอีกทั้งเรายังเป็นคนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเราเราน่าจะดูเซฟที่สุดนะครับหรือว่าสินทรัพย์มั่นคงอื่นๆอย่างเช่นอยู่พันธบัตรของอเมริกาเองหรือว่าสินทรัพย์ที่เป็นทองคำก็มีความน่าสนใจครับในช่วงนี้
อืม ค่ะและอย่างทองคำเองล่ะคะก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่น่าจะเป็น safe haven ในช่วงเวลาที่เกิดความสุ่มเสี่ยงในลักษณะแบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างไหมคะ
เราแนะนำว่าควรจะทยอยเก็บนะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นตัวที่
อืม
hedge ตัวสงครามได้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามองทิศทางของเงินเฟ้อมีโอกาสที่จะสูงขึ้นจากราคา commodity ที่สูงขึ้นนะครับอีกหน้าที่หนึ่งของทองคำก็ช่วย hedge ตัวเงินเฟ้อได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
ก็อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่ดูเรียกว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยที่สุดณปัจจุบันครับ
ค่ะมีกองทุนแนะนำที่จะให้นักลงทุนไปศึกษาเพิ่มเติมเพื่อที่จะเป็นทางเลือกในการลงทุนลดความผันผวนในช่วงนี้ได้ไหมคะ
ครับผมก็ทาง บี แคป ของเรานะครับก็มีกองทุนอย่างที่เมื่อกี้พูดมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลนะครับหรือว่าตัวทองคำนะครับเราก็มีทั้งสองกองทุนนะครับสามารถติดต่อได้ทั้งทางหลักทรัพย์บัวหลวงและก็ทางธนาคารกรุงเทพนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแพนสวัสดีครับ
ช่วงนี้นะคะสินทรัพย์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่เคยโดดเด่นนะคะก็อาจจะต้องมีบางส่วนที่จะใช้ในการประกันความเสี่ยงของพอร์ตเอาไว้บ้างนะคะเนื่องจากว่าความเสี่ยงของการเหวี่ยงของแต่ละราคาสินทรัพย์นั้นแตกต่างกันออกไปแล้วค่ะ